สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลา 64 นะครับทุกท่านครับ คลิปนี้มาแจ้งข่าว 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกครับ อยากจะขอเตือนภัยนะครับ ตอนนี้มีคลิปออกมาเป็นข่าวปลอมนะครับ ให้เกิดความเข้าใจผิดว่าวันพรุ่งนี้ 18 ตุลาจะมีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 10,000 นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วก็คือการที่จะมีการเยียวยาผู้ประกอบการแท็กซี่ แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ที่อายุเกิน 65 ที่อยู่ใน 29 จังหวัด จริงๆแล้วจะให้ไปขึ้นทะเบียนนะครับ ขอรับเงินเยียวยาในวันที่ 25 ตุลานะครับ ได้ที่สำนักงานขนส่งในกรุงเทพนะครับ กรมการขนส่ง แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นต่างจังหวัดนะครับ ใน 29 จังหวัดก็คือขนส่งจังหวัด แต่ว่าเพื่อลดความแออัด จึงจะให้มีการเข้าไปจองคิวในระบบนะครับ ทางเว็บไซต์ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้นะครับ ถ้าหากว่าใครเป็นกลุ่มที่จะไปขอจองคิวนะครับ คือ 18 ตุลานั้นเข้าไปจองคิวนะครับ ก็จะได้ทราบว่าวันเวลาที่ท่านจะต้องเข้าไปยื่นเงินเยียวยานั้นเมื่อไหร่นะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไป 18 จองคิว แล้วก็เริ่มยื่นเอกสาร 25 ตุลานะครับ ฉะนั้นแล้วจึงเกิดการนำเอาไปเป็นข่าวพาดหัวให้เกิดความเข้าใจผิดว่าพรุ่งนี้ 18 ตุลาลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 10,000 จริงๆแล้วก็คือ รถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์อายุเกิน 65 นะครับ ซึ่ง 13 จังหวัดจะได้ 10,000 และ 16 จังหวัดจะได้ 5,000 นะครับ อันนี้ก็คือขอทำความเข้าใจนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะทราบลิงก์นะครับว่า กลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็คือแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์อายุเกิน 65 นะครับ ต้องการจะไปลงทะเบียนจองคิว ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อีกข่าวหนึ่งครับ ตอนนี้ กำลังเป็นกระแสที่แรงมากนะครับ ตอนนี้นะครับมีกลุ่มของผู้เสียหายนะครับที่ เรียกว่าถูกโจรกรรมทางการเงินนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้บัตรเดบิต แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ พบความผิดปกติคือมีเงินถูกดูดออกจากบัญชี ยอดเงินไม่มากครับ แค่ 30 กว่าบาทบ้าง 20 กว่าบาทบ้าง แต่มันติดต่อกันนะครับ เรื่อยๆนะครับจนเกิดเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าใครใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตอยู่ แล้วสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบ รายการเดินบัญชีได้นะครับ ให้ลองเข้าไปตรวจสอบครับ ถ้าหากว่าใครพบความผิดปกตินะครับ ก็รีบไปดำเนินคดีหรือไปแจ้งธนาคารเพื่ออายัดธุรกรรมในเรื่องของบัตรของเราหรือแอปของเราไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ ทราบว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีการออกมาชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับระบบดังกล่าวว่าจริงๆแล้วเกิดจากสาเหตุใดนะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าว่าท่านใด มีระบบแจ้งเตือนนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ การแจ้งเตือนเป็นข้อความหรือในแอป ใครใช้แอปธนาคารอะไรอยู่ หรือแอปบัตรเครดิตอะไรอยู่ เข้าไปดูนิดนึงนะครับว่ามีรายการอะไรผิดปกติไหมนะครับในรายการย้อนหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่พบกันมากที่สุดก็คือจะเป็นการหักเงินจำนวนไม่มาก แต่ว่าติดต่อกันนะครับหลายรายการนะครับ เป็นยอดเงินเดียวกันยอดเงินเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบดูนะครับ และนี่คือ 2 เรื่องในวันนี้นะครับในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาถ้าหากมีความคืบหน้าหรือมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ